โครงการฝึกอบรมสัมมนาเรื่องการเพาะเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะแบบครบวงจร โดยฟาร์มต้นตำรับสวนเกษตรนานาพันธุ์ ตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รับจำนวนจำกัดเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้น ค่าลงทะเบียนเพียงท่านละ ห้าร้อย บาท ฟรีอาหารกลางวัน ฟรีเครื่องดื่มตลอดงาน ทุกท่านจะได้ชิมเมนูสุดอร่อยจากหอยขมยักษ์รัตนะ เนื้อหวานหวานทำสดๆจากฟาร์ม ได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะในบ่อปูน บ่อพลาสติก อ่างผสมปูน การเลี้ยงในกระชัง การเลี้ยงในบ่อดิน สอนจากฟาร์มต้นตำรับของจริงทั้งหมด สอนจากประสบการณ์จริงทีมงานเลี้ยงสวนเกษตรนานาพันธุ์ จับสอนลงมือทำได้ความรู้และเทคนิคที่ไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อน สอนเทคนิควิธีการขาย การจัดส่งหอยขมยักษ์รัตนะ ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ แบบเจาะลึก มีการมอบประกาศนียบัตร และสัญญารับซื้อแม่หอยคืน จากฟาร์มสวนเกษตรนานาพันธุ์ เป็นสิทธิพิเศษที่หาที่ไหนไม่ได้รีบจองด่วนช้าหมดอดได้รับโอกาสดีๆนะครับ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่ฟาร์มสวนเกษตรนานาพันธุ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า แปด คุณออย หรือทักข้อความในทุกๆช่องทางที่ท่านกำลังอยู่ตรงนี้เลย